โอ้หมากค้อมาแต่ไสเฒ่าคือเป็นหมากสีดำๆสิ
มันจะหน้าแม่ป้า แซ่บแซ่บด้วยบักของมันนี่สุกแล้ว
โอ้ยเทิงเหี่ยเทิงหยิบใส่จาน
ทางมันต่อเจ้าของกินดอก
เจ้าสิตำอยู่ติคือบ่ซงๆๆใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำปลาโลด
อืม นี่ละแซ่บ
อือ
โอ้แซ่บ จักเป็นจั่งใดซุมื้อนี้ บางสองสามมื้อมานี่อยากกินแต่บักส้ม
อยากกินก็กินเถอะตั่ว
สิมีลูกได้บ่
เอ้ยน้ำลายแตกนำ เอ้ยอื่นไหม บ่ว่าใหญ่อื่น
มันบ่ต้องเอา แซ่บบ่
มันก็ส่ำบักค้อล่ะเนาะ พอหวานพะนะอยากไปพาหวานเนาะ จักตัวผู้ใดตัวเด็กน้อย กินบ่ได้ก็ส้มมันนั่นกินบ่ได้ก็ส้มมันนั่น พอแล้วพอแล้ว ส้ม บ่ไหว